ผม
อีกหนึ่งเรื่องปาหีนะครับที่เราจะพาคุณผู้ชมไปล่องเรือกันนะ
ครับ
ฮะ
ครับคารมพลพรกลางครับแถลงผลการประชุมครม.นะครับว่าที่ประชุมมีมติแต่งตั้งนางรัตเกล้าอินทวงศ์สุวรรณคีรีบุตรสาวของนายไตรรงค์สุวรรณคีรีเป็นรองโฆษกประจำสำนักนายกครับนอกจากนี้เนี่ยก็ยังได้แต่งตั้งนฤมลพินโยสินวัฒน์นะครับที่เพิ่ง
อืม
ฮะ
ลาออกจากทุกตำแหน่งในพรรคพลังประชารัฐให้เป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีด้วยให้ทำหน้าที่ผู้แทนการค้าไทยครับ
อ่า
เท่านั้นยังไม่พอนะคุณผู้ชมนะยังรวมไปถึงการแต่งตั้งสสที่สอบตกนะครับอย่างเช่นคุณสุภชัยโพสุคุณสรันวุฒิสรันเกตนะครับและก็คุณรังสีมารอดรัศมีให้เป็นกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีอีกด้วยนะครับ
โอ้โห
อืม
ดูแต่ละท่านสิครับเป็นไง
เออ
ครับ
บ้างฮะ
ก็จริงๆก็เป็นธรรมเนียมปกตินะครับ ที่คนที่สอบไม่ผ่าน อ่า ไม่ชนะการเลือกตั้งเนี่ย ต้องหาที่มาไว้เพื่อยังให้ได้ทำงานต่อ
อ่า อืม
นะครับแต่ว่าเล่าย้อนกลับไปก็คือไอ้ตำแหน่งกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีเนี่ย
อืม
ฮะ
อันนี้มันก็เป็นตำแหน่งที่เพิ่งตั้งขึ้นใหม่
อืม
อืม
นะครับ ตอนสมัยคุณทักษิณ
ครับ
อืม
นะครับ ซึ่งคนก็เรียกกันว่าไอ้ตำแหน่งพวกนี้มันเป็นตำแหน่งที่ตั้งขึ้นมาเพื่อบริหารการเมือง ก็คืออยากรักษา connection ไว้ แต่จะให้เป็นรัฐมนตรีก็เป็นไปไม่ได้
อ่า
เออ
อืม
สสก็ไม่ได้เป็น งั้นมาเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีแล้วกัน
อืม อ่
นะครับ อ่า
อืม
า
ซึ่งมีเงินเดือนด้วยนะครับกรรมการผู้ช่วย
ก็คือ โอ้มีเงินเดือนด้วย
อืม
น่าจะ ห้าหมื่น บาทครับ
แต่ก็ถูกแล้วก็ทำงานก็ต้องได้เงินไง
อืม
ทำงานก็ต้องได้เงินเดือนก็ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
อ่ะใช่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 
เพียงแต่ว่าตั้งแต่เรามีกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีมาเนี่ย
ครับ
อืม
เรายังไม่เห็นว่านอกจากเรื่องการพยายามสร้างเครือข่ายทางการเมืองแล้วเนี่ย
อืม
อืม
ฟังก์ชันอื่นๆของมันคืออะไร
อืม
คือ คือเราคาดหวังเราอยากเห็นคนที่มีความเชี่ยวชาญไปนั่งประกบรัฐมนตรี
อ่า
ครับ
ใช่ไหมครับเออแต่ว่าเรายังไม่เห็นฟังก์ชันนี้เลย
อืม
คิดว่าคนเหล่านี้จะสามารถ contribute อะไร ให้กับรัฐบาลนี้หรือว่าคุณเศรษฐาได้บ้างครับ
จริงๆเนี่ยโอเคคุณสุภชัยโพสุก็ก็ว่าไปนะครับ
เป็นรองประธานสภา
เอ่อ คุณรังสิมาก็เคยเห็นบทบาทแล้ว แต่ที่ผมช็อกสุดคือคุณสรัญวุฒิสรัญเกตเนี่ยต้องการมาดันซอฟต์พาวเวอร์เหรอฮะให้เขาไปแต่งชุดไทยอย่างเงี้ย
อืม นั่นน่ะดิ
ผมนึกไม่ออกว่าทำไมถึงเอาคนอย่างนี้มาเป็นกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีมีความสามารถด้านอะไรเหรอ
เออ อืม อืม